สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมอจะทำอาหารปั่นนะคะ ให้กับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเคี้ยวได้นะคะ อันนี้พอดี ตอนนี้ตาตียังเคี้ยวไม่ได้นะคะกลืนได้อย่างเดียวก็จะทำเป็นอาหารปั่น เพื่อจะได้กลืนได้ง่ายๆ หรือผู้ป่วยที่ให้อาหารทางสายนะคะ เราก็สามารถที่จะปั่นให้ละเอียดแล้วก็ป้อนทางสายได้ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่ให้อาหารทางสาย เรามักจะได้สูตร สำเร็จนะคะ แล้วก็อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูป เป็นนมผงซะส่วนใหญ่ สังเกตว่าผู้ป่วยติดเตียงแล้วให้อาหารทางสายส่วนใหญ่ก็พอกินแล้วก็มีแค่ส่งกับซุดไม่สามารถฟื้นตัวได้นะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านั้นน่ะมี เป็นแป้งและน้ำตาลสูงมากนะคะ แล้วก็ยิ่งอาหารพวกนั้นจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดแผล ด้วยความที่มันมีน้ำตาลและแป้งสูงมันจะก่อการอักเสบนะคะ มันจะก่อการอักเสบ แล้วก็สังเกตว่าผู้ป่วยติดเตียงก็จะมีแผลกดทับนะคะ แล้วก็แผลหายยาก แล้วก็รวมถึง น้ำตาลอาจจะสูงได้นะคะอันนี้เป็นเมนู ที่หมอจะเอามาปั่นนะคะ ให้กับพ่อ ก็จะเป็นผักหมอเน้นผักสดไม่ได้เน้นผักลวก เพราะว่าในผักสดจะมีสารอาหารวิตามิน แล้วก็มีเอนไซม์ช่วยการย่อยที่ดีกับร่างกายมากกว่าผักลวกนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นผักที่หมอปลูกเองทั้งหมดยกเว้นมะเขือเทศนะคะ นี่จะเป็นมะละกอดิบเนาะ ในนี้ก็จะเป็นอาหารที่มีกากใยนะคะ มีวิตามินสารอาหารแล้วก็เอนไซม์ดีๆจากผักสด มีพรีไบโอติกนะคะ แล้วก็เวลา ปั่นเสร็จหมอก็จะใส่คีเฟอร์ไปด้วยนะคะ โปรไบโอติกที่ช่วยการย่อยแล้วก็การขับถ่าย คือผู้สูงอายุ ที่ติดเตียงแล้วก็ให้อาหารทางสายพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะ มีระบบขับของเสียจะไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น หมอก็จะเน้นกากใยก็จะมีโปรตีนโดยจากไข่ ซึ่งหมอจะไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์นะคะ เนื่องจากว่าเนื้อสัตว์เนี่ยจะย่อยยากนะคะ แล้วก็ก่อความเป็นกรด หมอก็จะเน้นแค่ไข่ต้ม แล้วก็หมอจะเพิ่มเป็นตัว โปรตีนจากพืช ในมื้อนั้นนะคะให้แล้วก็จะมีข้าว แต่ว่าถ้าผู้สูงอายุคนไหนที่มีเบาหวานน้ำตาลสูงด้วย ก็ให้เปลี่ยนจากข้าวเป็นพวก ถั่วเขียว ถั่วดำ คือธัญพืชอะค่ะได้นะคะ เพื่อน้ำตาลจะได้ไม่สูงอันนี้ของตาตีไม่ได้มีปัญหาน้ำตาล แต่ว่าอ่อนแรงจากอยู่โรงพยาบาลมา 9 วันทานได้น้อยนะคะ ตอนนี้หมอกำลังเพิ่มแรงให้อยู่ตาตียังทานได้นะคะ ไม่ได้ใส่สายแต่ต้องเป็นอาหารปั่นละ เพราะว่าไม่เคี้ยวแล้วนะคะโอเค แล้วก็อันนี้สำหรับ2มื้อนะสำหรับ2มื้อเพราะว่า ผู้สูงอายุระดับนี้จะทานได้น้อยนะคะ ทีละน้อยมาก อันนี้สำหรับ2มื้อหมอก็จะปั่นไว้สำหรับเช้าเที่ยง แล้วก็มื้อเย็นหมอจะเป็นตัว โกเอ็นชงกับกัดฟาร์มนะคะมื้อเย็นก็เป็นตัวที่ย่อยง่ายกว่าแล้วก็เพิ่มกากใยเพิ่มพลังจากโกเอ็นเนาะส่วนตัว โกเอ็นตัวนี้จะเป็นเอนไซม์นะคะมันจะช่วยการย่อยแล้วก็ช่วยให้มีพลังหมอก็จะให้ชงดื่มระหว่างมื้อ ช่วงสายๆบ่ายๆพวกนี้นะคะเขาก็จะมีกำลังมากขึ้นเนาะแล้วก็การย่อยดีขึ้นในผู้สูงอายุที่ติดเตียงหรือให้อาหารทางสายพวกนี้ จะ ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการย่อยและการขับของเสียเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา แก้ตรงจุดนี้ได้เขาก็จะมีกำลังขึ้นในหลายๆเคสที่ให้อาหารทางสายนะแล้วหมอก็จะให้สูตรพวกนี้ไป เขาสามารถมีแรงนะคะลุกขึ้นแล้วก็ถอดสายกลับมากินได้ปกตินะคะเกือบทุกเคสนะน่าจะ10กว่ารายนะคะที่ให้อาหารทางสายแล้วก็ เข้ามารับคำปรึกษาของแพทย์ทางเลือกนะคะหมอก็จะให้สูตรพวกนี้ไปเพราะว่า อาหารสำเร็จรูปอาหารเสริมอาหารผงไม่ได้ดีจริงนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงจะเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ แม้ให้อาหารทางสายถ้าเราให้สารอาหารที่ดีกับเขาเขาสามารถกลับมามีแรงฟื้นฟูนะคะแล้วก็ถอดสายได้นั่งกินได้นะคะมันจะมีเคสหมอจำไม่ได้เป็นเคสคุณปู่น่าจะ80กว่าเกือบ90อันนั้นก็คือนอนให้ทางสายเหมือนกันพอปรับเรื่องอาหารให้ก็ถอดสายจากที่นอนซมคุณปู่สามารถลุกขึ้นมาได้นะคะช่วยเหลือตัวเองได้มันก็ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ดูแลได้เกือบ ทุกเคสที่หมอดูแลในผู้สูงอายุนะพอปรับเรื่องอาหารการกินให้นะคะดีขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่อาหารนะคะมันอยู่ที่อาหาร โอเคปกติอย่างนี้หมอก็จะปั่นรวมกันแล้วก็ หลังจากปั่นเสร็จหมอจะใส่ตัวกัดฟาร์มไปทุกครั้งหมอจะใส่กัดฟาร์มแล้วก็จะใส่ตัวคีเฟอร์ไปนะคะเพื่อช่วยเรื่องของการย่อยแล้วก็การขับของเสียนะคะแล้วก็จะเสริมตัวโปรตีนที่เป็นตัวเอนไซม์นะคะกับโปรตีนจากพืชตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างเซลล์ให้ มีการ ฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายเขาก็จะมีพลังมากขึ้นนะคะ โอเคอันนี้คร่าวๆเราก็ปั่นให้ละเอียด ใส่เวลาปั่นใส่น้ำแข็งนะคะแล้วก็ใส่น้ำได้ปริมาณตามชอบเลยชอบเหลวชอบข้นนะคะแล้วก็ หมอจะปั่นไว้สำหรับเช้าเที่ยง2มื้อปั่นเสร็จก็คือแบ่งครึ่ง แช่เย็นนะคะโอเค